ไปเลยเก็บผักที่สวนขอเวลาเปิดประตูรีโมทสักนิดนึง
ควบคุมด้วยระบบอะไร
Hand touch
เหมือนแม่คะนิ้งเลยอะ
แต่รอบนี้
คัดเน้นๆ
ก็ยังไม่สวย
ไม่ค่อยเป็นพุ่มเนาะ
ใช่ไม่สวยเท่าไหร่เพราะว่าย้ายช้า
อืม
อันนี้ กรีนโอ๊กจะเอาไปทำสลัดโรล กรอบๆ
อืมอืม
โอเคครับต้นละ10 บาทครับ
อืม โอเค
ต้น
ใหญ่เลย
โอเคครบใช่ไหม
ครบ เดี๋ยวมาใส่เสื้อให้คุณนายสักตัวหนึ่งก่อนหนาว นี่ขยะเอาไปทิ้ง ไปไหม
จะเอานี้ไปทั้งหมดเลยเหรอ
เอาไปเก็บไงไปสวนอะ
จะยกไปหมดเหรอ อ่ะ วันนี้เดี๋ยวจะไป เลยเก็บผักที่สวนทำออเดอร์
พรุ่งนี้เช้า
พรุ่งนี้เช้าสลัดโล
ไป Let's go อันนี้เอาไปไหนคะ
ไอ้พวกนี้ต้อง
เอาไปคืนสวนเนาะ
ใช่
พี่ไปได้ไหมนะวางตรงนั้นไหม
บูธอยู่ไหนเนี่ยบูธที่อยู่ไหน
อยู่แถวบ้านนี่แหละ
ฮะ
อยู่แถวนี้แหละนี่ไงอันนี้ของหนูของพี่อยู่ไหนไม่รู้นู่นไงข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งอยู่ไหนไม่รู้
โอ้ยไปงี้แหละ
ไปไปไป
ไปเลยไป ฟังนี่โอ้ยุ่งจริงๆเลยอ่ะ
<laughs>
นะครับฟัง
เดี๋ยวเบาๆนะเบาๆนะ
ไหนมันอยู่ไหน
พวดพลาดมาจากไหนนะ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 ปิดปิดปิด แหมมันยุ่งจริงๆเลย
ไปเก็บผักเตรียมไว้พรุ่งนี้กัน
ไป
เดี๋ยว พรุ่งนี้ต้องตื่นกี่โมงนะ
ตีสี่
โอ้ตีสี่มันก็
ตีสี่นะ มัน
เช้าไปหรือเปล่า
ไม่เช้าหรอก ถ้าตื่นสายเดี๋ยวมันไม่ทัน ต้องตื่นเช้าๆนั่นแหละดีแล้ว
เหลือทำน้ำจิ้มเนาะเดี๋ยวไปเก็บผักละเก็บผักสดมาก่อนเอามาแช่
เก็บผักกลับมาอืม
ให้ผัก ดูดน้ำไว้ทั้งคืน
อืม
พรุ่งนี้ ทำเอาเก็บผักแล้วก็ทำน้ำจิ้ม พรุ่งนี้ตื่นมาก็ได้ทำเลย
ใช่
ผักสดๆกรอบๆหวานๆ
ของเราไม่เน้นทำข้ามคืน เราจะเน้นทำแล้วก็ส่งเลย
อันนี้จะเป็น ล็อตแรกเนาะผักรอบแรกเลยที่ขายจากล็อตนี้
อุ้ย หนาวไหม
วันแรกเลยอากาศเย็นๆมีน้ำค้าง
หนาว
จริงๆจริงๆพวกหยดน้ำมันไม่ควรตกถึงเรานะ
ต้องรีบไปรีบกลับเพราะว่าหนูหนาวมาก
เพราะว่า มันเป็นน้ำค้างอ่ะ มันควรที่จะค้างอยู่ข้างบนอ่ะ
มุกกากาก
มันไม่น่าจะตกถึงเราได้นะ
ตบมืออ้า <laughs> มุกเท่จัด
ดูพื้นด้วย เย็นๆ ดูชาวสวนดาวเรืองยังทำงานอยู่หรือเปล่า
เราทำงานกลางคืนไหม
น่าจะทำนะเขาน่าจะ คัดดอกอยู่ เราก็ทำกลางคืนนะ
อืม
เราทั้งเช้าทั้งกลางคืนเลย
สู้ไหม สู้ไม่สู้
ไม่สู้ก็ต้องสู้อ่ะ
เอาใหม่ เพราะกู้มาเยอะ
ใช่ <laughs> กู้มาเยอะ
โอ้ยหนาว ลืมใส่เสื้อแขนยาว
โอ้ได้เวลาเพาะผักนะ
อืมเอ้ยว่าจะดึงผักไอ้นั้นลงไม่ได้พรุ่งนี้ก่อน
ผัก ให้เพาะอันใหม่แล้วสี่ฟองน้ำ เดี๋ยวดู ชาวสวนปลูกดอกดาวเรืองที่อยู่ไหนกัน
เก็บดอกอยู่หรือเปล่านะ
หลับไปแล้วมั้ง
เขาไม่หลับเออเขาน่าจะหลับแล้วแหละ
น่าจะหลับแล้ว
โอ้ยหนาวหนาวหนาว
ใช่
ไปเขาหลับแล้วแต่เราทำยังไงเรายังเป็นนก
นี่จะถึงสวนแล้ว
เรายังเป็นนกอะไรอะ นกฮูกอยู่เลย
นี่มัน
หืม เฮ้ย
ถึงสวนแล้วครับเดินแป๊บเดียว สวนอยู่ไม่ไกลเท่าไหร่
พอแล้วเปิดทำไมกว้างเยอะแยะ เอาลงเลย
ขอเวลาเปิดประตูรีโมทสักนิดนึง
<laughs>
ประตู
ควบคุมด้วยระบบอะไร
Hand touch
<laughs> คลองเต่า
ฝั่ง ข้างหน้านู้นจะเป็น สวนดอกดาวเรืองนะครับ
ไม่เห็นอะมืด
ไม่เห็นเลยเหรอ
ไม่เห็นเลย
โอ้โห ตรง
น้ำค้างอะ
หญ้ามีแต่น้ำค้างทั้งนั้นเลย
หนาวมากเลย เหมือนแม่คะนิ้งเลยอะ โอ้ยหนาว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 
เดี๋ยวเอา
กล่องนี้แหละ
ถ้วยปลูก แช่ไว้ก่อนเนาะ
ค่ะ
นี่แช่นี้แหละ จะได้ล้าง เดี๋ยวแม่ล้างทุกวันอะดูถ้วยปลูกพวกเรา
เก็บเอานั่นไปหน่อยเก็บเอาไปใส่ที่นู่นของ
อันนี้ขยะ
ในถุงอ่ะ
มีกล่องไหน
โอ้
ใช้กล่องเดียวพอแล้ว
กล่องเดียวพอแล้วไม่พี่เก็บผักที่เอาไปส่งหนูจะอีกกล่องนึงหนูจะเก็บผักที่ไปทำสลัด
ผักไปส่งไหนเขาส่งวันเสาร์
ส่งพรุ่งนี้ด้วย
ส่งให้ใครพวกนี้ ฮะ
ทำไมไม่อ่านไลน์มีอะไรกลุ่มไว้ทำอะไร
เดี๋ยวมาเก็บผัก
เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวจะโดน
อันนี้ กล่องนี้จะเก็บผักที่ทำ
อ่ะสลัดโลเดี๋ยวหนูเก็บ
สลัดโล ไม่หนูถ่ายก็พอเดี๋ยวพี่เก็บเอง
มา เอาไปสักโอ้โหดูก่อนดูก่อน
ดูนี่คือผัก อันนี้คือกรีนโอ๊กที่เราจะใช้ทำสลัดโล
สลัดโลโอ้
นะครับ
พี่เก็บมาต้นหนึ่ง
ใบใหญ่ๆ แต่รอบนี้
คัดเน้นๆ
ก็ยังไม่สุด
ไม่ค่อยเป็นพุ่มเนาะ
ใช่ไม่สวยเท่าไหร่เพราะว่าย้ายช้า เก็บไป เดี๋ยวไปแช่น้ำไว้ที่บ้านก่อน1 คืนเนาะ
เดี๋ยวก่อนหนูต้องอยู่ยังไงนี่
แล้วพรุ่งนี้เช้าเรา ถึงค่อย เอาทำสลัดโลส่งให้ลูกค้าแบบกรอบๆสดๆกันไปเลยครับหวานกรอบอร่อยแน่
แม่ค้า confirm
สดอร่อยไหม
พี่ยัดดีๆเดี๋ยวพี่อย่าเก็บอย่างนั้นพี่ต้องเก็บกล่องใดกล่องหนึ่ง พี่ต้องรื้อเป็นกล่องกล่องไป
แต่เราเลือกต้นใหญ่ๆก่อนไง่
ไม รื้อเลยเป็นกล่องกล่องไปไม่ต้องมาเลือก
งั้นก็เก็บตรงนี้ทั้งหมดเลย
เอาไปสัก9 ต้นก็ได้10 ต้นอ่ะไป10 ต้น เนี่ยเอาไปให้หมดกล่องนี้ก็ยกกล่องนี้ไปให้ทั้งกล่องเลย
จะพอแล้วป่ะ พรุ่งนี้มีออเดอร์
10 ต้นเอาไป10 ต้นพออยู่
กี่กล่องนะ
10 กว่ากล่อง14 กล่อง
ไม่พอนะ
พอแล้ว
ชัวร์ ต้นมันเล็กนะ
เจือกอะ เอาไปให้ครบตามที่หนูบอกก็พอ
โอเคพอไหม
กี่ต้นแล้วล่ะ
โอ้นี่ก็6 9 10 11 12
ถึงแล้วเหรอ
ถึงละ
6 7 8 9 10 11 12
ไอ้ไหมคือต้นมันเล็ก
เอาไปอีกสัก2 ต้นก็ได้
เนี่ยเหลือ3 ต้น
เอาไปให้มันเอาไปเลยเอาไปให้หมด
มันจะ
เอาไปให้มันแช่ได้นะ
ถึงทั่วถึงน้ำกันหรือเปล่าเนี่ย
นั่นแหละ แยกอีกกล่องนึงได้ไหม
พอแล้ว
โอเค
โอเค
แล้วก็ไปเก็บผัก
อันนี้ผักอันนี้ กรีนโอ๊คทำสลัดโล
มองกล้องด้วยเอาใหม่
อันนี้ กรีนโอ๊กจะเอาไปทำสลัดโรล เดี๋ยว ไปเก็บผักที่จะ เป็นผักสดไอ้ผักเมี่ยงปลาทูกัน พรุ่งนี้เราจะใช้ผัก ไอ้บัตเตอร์เวียทำเมี่ยงปลาทูนะ
เอากล่องไหนดี
มานี่ตรงนี้แหละ
รอไป
ฝั่งนี้จะไปเก็บ บัตเตอร์เวียทำ เมี่ยงปลาทู เป็นกรีนบัตเตอร์เวีย นี่เลย
นี่ สวยๆไปเลย
งามๆไหมครับ
อ่ะพี่โชว์หน่อยโชว์ต้นหนึ่ง
นี่ อันนี้กรอบกรอบ กรอบแน่นอน
จุกๆไปเลยครับ
เมี่ยงปลาทูกี่กล่อง
เมี่ยงปลาทูกี่กล่องวะ6 กล่อง
ชัวร์ โอเคครับ2 4 5 6ไปตั้ง9ต้นเนาะ โอเค9โอเค
แล้วก็เก็บผักที่จะไปส่งพรุ่งนี้ด้วย
อันนี้ทำเมี่ยงปลาทู9 9 9 9กล่อง
6 กล่อง
6 กล่อง แล้วก็
แล้วก็มีผักที่ส่งด้วยจะมีอันนี้ของหนึ่งกับหนึ่งเอาเป็นกินบัตเตอร์เวียกับเลดคอร์ส
กี่บาท
50 บาท
50 บาทครับแล้วกล่องก่อน เมดเอาวันเสาร์
เมดเอาวันที่4ตั้งเอาวันเสาร์
ตั้งเอาวันเสาร์เวลกับ
อุ้ยเอากล่องนี่ก็ได้
เวลกับไอ้
พรุ่งนี้เอาเวลน้องโอแล้วก็หนึ่ง เวลเอามินิกับบัตเตอร์เฮดน้องโอเอามินิ ล้วน
มินิล้วนใช่ไหม
ค่ะ
กี่บาทคนละ50หมดเลย
50 บาท
50 บาทก็จัดไป
มาจุกๆดิดูหน่อย
ต้นละ10 บาทครับ เวลกับน้องโอน้องโอมินิล้วน
อือหือ
2 3 4 5โอเค
พี่เก็บไป กองไปไม่ได้หรอ
5ต้นอันนี้คือของน้องโอ
อือฮึ
เวล 5
เวลมีมินิกับบัตเตอร์เฮด
1 2 3
อันนั้นบัตเตอร์เฮดใช่ไหม
5 4
นี่
5
นั่นแหละ
โอเคตรงนี้ครบ
โอเคแล้วของหนึ่งเอาอันนี้
เวลก่อน เดี๋ยวขอเรียงก่อนมัน
หนึ่งเราเก็บกินบัตเตอร์เวียไปเครือหนึ่งแล้วใช่ไหม
มันล้ม ล้มจัง
เรดโอ๊กหนึ่งและสองต้น
กรีนโอ๊ก ของหนึ่งเอาบัตเตอร์เวียกับ
เลด เรดโอ๊ก
เลดกับบัตเตอร์เวีย
นี่ฝั่งนี้บัตเตอร์เวียนี่เผื่อแล้วหรือเปล่า นี่มันเก้าต้นแล้วนะ
ไม่เผื่อ เก้าต้นครับ อันนี้ไง
หกกล่องเองนะ มันหกกล่องเองไง
เนี่ยไปสักต้นนึงอ่ะ บัตเตอร์เวียกับ
เลด ฝั่งนู้นสวยกว่าเหรอ
ดู เลดมัน ไม่ค่อยสวยเลย
นี่
ต้นไหน
สองต้นนี่
นี่ต้นนู้น
เนี่ยสองต้นเนี่ย
นี่ต้นนี้ กรอบดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บเลย
อ่ะขอดูหน่อย โอเค
ต้นไหน หยิบมา
บอกว่านี่ไง
หยิบมา
นี่ยังใหญ่เลย
เฮ้ยต้นละ10 บาท โอเค ครบใช่ไหม
ครบ